ครูครับครูครับ code โคตรง่ายเลยครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้าง database นะ สร้าง table อะไรพวกนี้นะ แล้วก็เพิ่มข้อมูลลงไปใน table แล้วก็แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล แล้วก็ select ข้อมูล ก็คือการดึงข้อมูลมาดู แล้วเรามาเรียนภาษา SQL เบื้องต้นที่จำเป็นทั้งหมดเลย แล้วก่อนอื่นเลยเราไปโหลดโปรแกรมนี้มาก่อน เป็น ดี บี Browser นะสำหรับ SQLite ก็คือให้มันมีหน้าจอ user interface มาให้เรามาใช้งานนั่นแหละ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปทำผ่าน command line ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะใช้งานยากงานนี้เราแบบใช้เมาส์คลิกเพิ่มอะไรได้แล้วเราจะมาใช้ผสมกันกับโค้ด SQL นะ จะได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่ โอเค เดี๋ยวมาถึงแล้วก็เข้าไปที่ปุ่มดาวน์โหลดนี่นะ เอาเป็นตรง Windows นี่ก็ได้นะถ้าเลือกลิงก์ที่สี่นะ ดี บี Browser for sqlite zip นะ เป็น หกสิบสี่ บิต พอเราโหลดมานะ เอ๊ะผมโหลดมาละ ก็จะได้เป็นไฟล์ zip มาผมก็แตกไฟล์คลิกขวานะ แล้วก็แตกไฟล์ให้อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะ อ่า แล้วพอเสร็จแล้ว อ่า ก็เปิดโปรแกรมด้วยตัวนี้ ดี บี Browser for sqlite exe โอเค ทีนี้เราก็สร้าง database ก็เลือกที่ new database เลย แล้วทีนี้เราเลือกที่เก็บตรงไหนก็ได้นะ อันนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่มาโฟลเดอร์หนึ่งในภาพนี้แหละ อ่า ชื่อโฟลเดอร์นี้นะ แล้วผมก็เซฟไฟล์ อ่าเดี๋ยวผมลบไป แล้วผมก็เซฟไฟล์ database ชื่อไฟล์ doc underscore database ดีกว่าอ่ะ นี่ก็จะได้ไฟล์มา แล้วมันก็บอกให้เราสร้าง table นะ อ่า ก็คือการสร้าง table เนี่ยเราสร้างผ่าน ยู ไอ interface ก็ได้นะ หรือเราจะสร้างผ่านสคริปต์ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเรายังไม่อยากสร้างตอนนี้เราก็ปิดไปก่อนได้ อ่ะเราไปที่ execute นะ แล้วเรามาพิมพ์ อ่า พิมพ์โค้ดสร้าง table กัน อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูไปทีเรื่อยๆแต่เราไปถาม ChatGPT แล้วเดี๋ยวให้เขาช่วย ให้เขาสอน โอเค ถ้าจะ create table ก็เริ่มที่กดเนี่ย create table อ่า แล้วมันก็จะให้พิมพ์ชื่อ table นะ เราก็พิมพ์ไป table แรกของเราชื่ออะไร dog ใช่ไหมอ่า แล้วมีคอลัมน์ไหนบ้าง เราไป add ตรงนี้ โอเค คอลัมน์ที่หนึ่งอ่ะ dog ไอ ดี ฮะ เป็น integer นะ แล้วก็เป็น primary key นะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ AI auto increment ก็คือให้มันบวกค่าไปทีละหนึ่งให้เนาะ collation ยังไม่ต้องสนใจกันแหละ แล้วก็คอลัมน์ที่สองนะมีอะไรบ้าง dog underscore name นะ อันนี้ก็เป็น dog underscore name dog name ผมอ่าใช้วาชาได้ไหมเขามีใช้ไหม sqlite ไม่มีเอาเราก็ใช้เป็น text ไปเลย อ่า แล้วก็ชื่อ ชื่อคือต้องกรอกมาเสมอนะ ห้าม null เราก็ติ๊กเป็นช่อง เอ็น เอ็น นะ ติ๊กไป มันก็จะ Not null เวลาเราเพิ่มข้อมูลเราต้องเพิ่มเข้าไปตลอด ไม่งั้นมันจะเร็วแล้วก็มีอายุนะเราใช้คำว่า dog age นี่นะอายุจะเอาเป็น text หรือเอาเป็นตัวเลขดี ผมเอาเป็น text ละกันเผื่อผมจะพิมพ์หนึ่งขวบสองขวบสองเดือนอะไรเนี่ยโอเคแล้วก็คำอธิบายใช้เป็น text แล้วก็ image U R L รูปภาพนะผมก็ใช้เป็น text ก็วันที่สร้างข้อมูล select date มันมี date time ให้ใช้ไหมนะไม่รู้เดี๋ยวเรากดเพื่อสร้างได้ แล้วก็ last update อ่ะเราก็โอเคสิอ่าได้นะ สร้างได้อ่าทีนี้เราอยากดูข้อมูลที่อยู่ใน table นะเราคลิกที่ table นะแล้วเราไปที่ browse data ทีนี้เวลาเราจะเพิ่มข้อมูลนะเราก็ต้องมาใช้คำสั่ง sql นะเนี่ยใช้แท็บ execute sql แล้วก็มาเขียนคำสั่งเพิ่มข้อมูลลงไปนะแล้วลอง test สักแถวก็ได้อะเพิ่มข้อมูลภาษา sql ก็จะต้องใช้ insert into เข้าไปใน table อะไร เวลาผมจำผมประจำ insert into table แล้วก็ values นี่ s นี่แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเดี๋ยวผมจะจำเป็น pattern อย่างนี้แรกๆอาจจะยังยังไม่ได้นะ เราก็ไปจดไว้ก่อน ทีนี้เรามาลองเพิ่มข้อมูลกัน insert into table ชื่อ dog นะ แล้วก็ value ก็คือมีค่าอะไรบ้างนะเปิดปิดไว้ก่อน อันแรกเลยอะไร dog I D dog I D เราเป็นอ่าเป็น auto increment นะเราไม่ต้องใส่ เอาข้ามไปได้เลย เอาเป็นอันที่สองก็เป็น dog name dog name เรา เราจะใช้ชื่อว่า อ่าสมมติตัวแรกนะโมโม่ก็ถ้าเราจำ table และตักเกมไม่ได้เราพอวิธีการก็คืออ่ะนี่อย่างนี้แตกนกไม้อะเราก็ capture ไว้ ทีนี้เวลาเราเพิ่มข้อมูลนะเราต้องใส่ลำดับให้ถูกด้วยนะ สมมติอันแรก dog I D ใช่ไหมหนึ่งสองเงี้ยสามห้ามใส่ผิดนะ ประมาณนี้ เราต้องเรียงลำดับให้ถูก ถ้าเราใส่อย่างนี้นะ เราใส่ชื่อ table อย่างเดียวนะ เราไม่ได้ระบุคอลัมน์ อืม แต่ถ้าเราระบุคอลัมน์ลงไป เราไม่ต้องมานั่งเรียงลำดับให้ถูกนะ เราใช้ตามคอลัมน์มันเลย สมมติว่าเราบอกว่าคอลัมน์แรกเราอยากเพิ่มข้อมูล create date ใช่ไหมเอ๊ะอ่า เราก็ อันเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น create date ได้เลยนะ เช่นสองศูนย์สองห้าขีดสามขีดแปดแล้วก็นาทีศูนย์วินาทีอะไรอย่างเงี้ย เราใส่อย่างนี้ได้ ถ้าเราระบุคอลัมน์นะ แล้วเวลาเรา insert เนี่ย มันก็จะ insert ลงแค่คอลัมน์เดียวนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้ table ของเราอ่ะ เรามีการเซตค่า not null ไว้ที่คอลัมน์อะไรบ้างนะเราต้องมาดู dog name เราอะ not null เห็นไหม เราต้องมีการเพิ่ม dog name เสมอ ถ้าไม่เพิ่มเนี่ย แล้วเรา insert เดี๋ยวเรา insert ลอง run นะ คลิกที่ปุ่มนี้นะ มันจะ run คำสั่งปึ๊บเห็นไหมพอ run ปุ๊บ มันจะ error เลยจะเตือนว่าข้อมูล dog name เนี่ย มีการบอกว่าเป็น not null นะ คุณต้องเพิ่มข้อมูลลงไป อ่า ทีนี้เราก็ต้องเพิ่ม dog name เข้าไป ทีนี้คอลัมน์ที่สองนะเราก็เพิ่ม dog name เข้าไป ชื่อโมโมอ่า ถ้าอย่างเนี้ย อ่ะ ลองเพิ่มดู เห็นไหม ไม่แดงนะเขาบอกว่า finish without error นะ ไม่มี error ก็แสดงว่า insert สำเร็จอ่ะทีนี้เราไปที่ browse data เนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลเห็นไหมขึ้นมาหนึ่งแถวแล้ว โอเค นี่นี่คือการ code insert นะ อันนี้ผมคอมเมนต์นะ อ่ะทีนี้เรา insert ลงไปแค่ชื่อกับ create date ใช่ไหมเราอยากแก้ไขข้อมูลให้อายุ description แล้วก็ image U R L มีค่าด้วย เราก็ต้องใช้คำสั่ง update ของ S Q L นะจะเป็นคำสั่งแบบนี้ pattern มันคืออย่างนี้ update แล้วก็ชื่อ table นะ ผมขอใช้นะอ่ะ table แล้วก็ set อ่าจำไว้ง่ายๆแล้ว pattern update table set แล้วก็ where จำไว้ว่าประมาณนี้ทีเนี้ยเต็มๆมันเขียนยังไง ก็คือ update table dog ใช่ไหม set set column อะไรล่ะ เราอยากได้คอลัมน์อะไรคอลัมน์ dog age ถูกไหม dog age dog date แล้วก็ image U R L แล้วก็อ่ะอันแรกเลย dog age เท่ากับ dog age เราอยากได้หนึ่งขวบ อันที่สองเราอยากได้ description นะเราต้อง comma comma แล้วก็ dog description นะเท่ากับเท่ากันนะเล่นบอทอย่างเงี้ยนะทีนี้อันที่สาม image U R L นะเท่ากับ image slash momo jpg ค่ะ สมมตินะ ทีเนี้ยเราได้ข้อมูลที่เราจะแก้ไขแล้วใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเรา run อย่างเงี้ย มันจะแก้ไขข้อมูลทุกแถวเลย ที่มีอยู่ใน database ให้เป็นค่านี้ให้หมดค่าตามโค้ดเนี่ย ซึ่งถ้าเราอัปเดตเนี่ยข้อมูลใน database สมมติเรามี สิบ แถวนะ มันก็จะเป็นชื่อนั้น สิบ แถวเลย เราจะต้อง where ด้วยเนี่ย เราก็ต้อง where ค่าที่มันไม่ซ้ำกันนะ primary key ของเราก็คืออะไร dog I D นะเราจะเปลี่ยนค่าของตัวที่หนึ่งแล้วก็ต้องอย่างนี้ where นะที่หนึ่งอ่า แล้วเราก็ลอง run ดูปึ๊บนี่ finish without error นะ ไปดู browse data ไหมมี data แล้ว โอเค อันนี้คือคำสั่งอัปเดต ทีนี้เดี๋ยวผมเพิ่มหมามาอีกตัวหนึ่ง ชื่อตูทูนี้ผม run ปุ๊บ อ่ะ ได้ข้อมูลมาละ โอเค ทีนี้ผมเอาทูทูสองอีกอันหนึ่งเราผิด ต้องอยู่ข้างในนี่นะอ่ะอยู่ข้างใน single quote แต่ไม่งั้นมันจะไหม run แล้วมันจะบอกว่า syntax error แปลว่าเราเขียน code S Q L ไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานที่มันควรจะเป็นอ่ะตะกี้ผมไปเขียนอย่างนี้ นี่อ่ะมันจะงงโอเคทีนี้กด run ดูปึ้งอ่ะเนี่ยเราได้ ไอ ดี ที่สามมาแล้วโอเค ทีนี้ผมจะลบข้อมูลนะอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนโค้ดนี้ pattern การลบคำสั่งนะ delete from table แล้วก็ where เนี่ย delete เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะว่าตอนเราเพิ่งหัดเขียนไปใหม่ บางทีเราจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม delete from table อย่างนี้เลย อ่า แล้วบางทีแบบ มือเราลั่นน่ะ เราไป run เนี่ยมันเราเขียน code delete ไว้ในเนี้ย แล้วเราลืมไงว่ามี code delete อยู่เราไป run ปึ้ง หายหมดเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ where ไหมถ้าเรา where แบบว่าลบ id เท่ากับสามไว้ มันก็จะลบแค่ตัวที่สามนะ โอเค อ่ะ ลองกด execute ดูเห็นไหมมันก็จะลบแค่ตัวที่สามเดี๋ยวเราไปดูสามหายเลยอ่า ทีเนี้ยวิธีการนะ เพื่อป้องกันไม่ให้พิมพ์ผิดใช่ไหมเราพิมพ์อย่างนี้ก่อนเลย delete from แล้วก็ใส่ชื่อ table มั่วๆไปอ่า ที่มันไม่มีจริง แล้วเราก็ where เขียนนี้ไปก่อนเลย save save พอ table นี้ไม่มีจริงนะ พอเรา run เอ้ยมันก็ error ไงเพราะมันหา table ไม่เจอนะ เราจะได้ป้องกันการผิดพลาดเราได้ โอเค แต่สิ่งที่ผมเคยเจอนะเราลบผิดปุ๊บทีนี้เราไม่ได้ทำการสำรองข้อมูลไว้นะ หายหมดเลยทั้ง table สมมติมีพันข้อมูลนะเนี่ยเราพิมพ์อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเรา run ปึ้ง เนี่ย Data เราหายหมด